Marcella ปันสุข สนุกสุดติ่ง ทีมหนุ่มหล่อมิสเตอร์มี ลาว-ไทย ฟาดแข้งเดือด การแข่งขันนัดพิเศษสุดๆ หนุ่มหล่อแซ่บลาวปะทะหนุ่มไทยหล่อซีดกับมี Energy Drink มี Energy Drink พลังที่เราเลือกได้ เครื่องดื่มมาแรงมากๆ นำโดยคุณนุ้ยสุวิมล ธนินกุลนาถ CEO บริษัท Marcella ออฟฟิเชียล จำกัด จัดกิจกรรม Marcella ปันสุขครั้งที่ 3 การแข่งขันฟุตบอลการกุศลค่ะ เพื่อมอบทุนการศึกษาให้กับนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ที่เรียนดีเด่นแต่ขาดทุนทรัพย์ที่สนามฟุตบอลอินทรีจันทรสถิต มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.marcellathailand.com
ส่วนของนุ้ยนะคะ ก็คือว่าปกติอะเราจะมีการทำ CSR การบริจาคของหรือแบบบริจาคทุนให้แต่ละโรงเรียนหรือมหาลัยอยู่แล้ว อันนี้ก็คือเป็นครั้งที่2ที่เรามาที่ม.เกษตรศาสตร์ค่ะ
ค่ะในส่วนของเราเนี่ยปกติเราจะมี CSR ในหลายรูปแบบ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่มาร่วมโปรเจกต์นี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะก็จะมี CSR ในส่วนของการมอบบริจาคให้กับโรงพยาบาลนะคะ ก็มีพวกรามามหิดลในนี้ค่ะ มูลค่ารวมก็คือ 1 ล้านบาทเพิ่งบริจาคไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็เนี้ยได้เจอกับทางคุณนุ้ยค่ะ คุณนุ้ยก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยลองมาปรับ CSR เป็นโครงการกับของที่มอเกษตรบ้างไหม วันนี้ก็เลยมีมามอบทุนค่ะ
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้มาร่วมกับคุณนุ้ยนะคะในส่วนของการที่เราได้เข้ามาตรงนี้ก็คือเรานำน้ำดื่มค่ะที่เราทำอยู่เนี่ยเอามาร่วมในการที่จะมอบให้กับ ทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ เราก็มีหนุ่มมิสเตอร์มี แล้วก็สาวๆมิสเซ็กซี่ที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะทำให้งานครึกครื้น
จริงๆวันนี้ค่ะในส่วนของทาง Masterpiece เนี่ยก็มามอบทุนการศึกษานะคะจำนวน 2 ทุน ก็ถือว่าประเดิมเนาะเป็นครั้งแรกค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วในส่วนของโครงการไม่ว่าจะเป็นมิสเตอร์ลาวหรือว่าในส่วนของมิสเตอร์มีเนาะทั้งไทยแล้วก็ของเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ยค่ะ อันนี้เราก็มีในเรื่องของการช่วยดูแลต่างๆ ให้รวมถึง Miss Sexy Thailand ด้วย
ค่ะวันนี้นะคะก็มาร่วมโครงการปันสุขค่ะกับทางผลิตภัณฑ์นะคะมี Energy Drink ค่ะมอบทุนการศึกษาค่ะค่ะวันนี้ก็มีทั้งกิจกรรมที่ Miss Sexy นะคะเข้าร่วมแล้วก็มีหนุ่มๆนะคะจากทางประเทศไทยแล้วก็จากทางประเทศลาวค่ะมาร่วมเป็นสนับสนุนสปอนเซอร์นะคะในการที่จะให้เครื่องดื่มค่ะแล้วก็มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกนะคะมีการเล่นเกมปาเป้าค่ะเพื่อที่จะถ่ายรูปสามารถเลือกได้เลยนะคะว่าจะถ่ายรูปกับ ทาง Miss Sexy หรือว่าทางหนุ่มๆทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวลาวเพื่อที่จะแท็กนะคะเข้าไปที่เพจของEnergy Drink ค่ะ
บ่มีแผ่วเนาะทางลาวเขาก็ เตรียมตัวมาเต็มที่ก็คือก่อนที่ลงเขาก็ต้องได้warming ร่างกายเนาะแล้วก็ดื่มมี Energy Drink เข้าไปเพื่อที่ให้มีแฮงในการสู้เนาะ
ก็จะมาคุยกันในเพื่อนร่วมทีมก่อนครับว่า จะบอกว่าไงดีว่าตำแหน่งใครถนัดตำแหน่งไหนใครอยากเล่นเป็นโกลเป็นกองหน้าเป็นกองหลังกองกลางอะไรกันอย่างเงี้ยครับใช่ ก็ส่วนแท็กติกก็ขออุบไว้ก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวมาเจอกันในสนามดีกว่าครับ
ปกติก็เป็นคนที่ว่ามักออกกำลังกายแล้วเป็นคนที่ว่าเตะบาลอยู่แล้วกับมื้อนี้ก็ถือว่าร่วมทีมกับทางฝั่งไทยเตะกับอีกทีมหนึ่งก็แน่นอนว่าบ่มีความย้านอยู่แล้ว แม่นก็เฮาเตรียมพร้อมมาอยู่แล้วก็บ่ได้มีความย้านหยังเลยเราต้องชนะแม่นบ่